โอ้ยรูปที่ประทับใจที่สุดก็คืออั้มพัชราภาค่ะ
หมอบอกว่าไงคะพอเอารูปอ้ำบอกว่าแม่อยากได้แบบนี้
โอ้ยหมอก็คิดหนักหมอก็คิดหนักอยู่นะ <laughs> ที่คบหากับเขามาเราก็รู้จักนิสัยใจคอเขาดีว่าเขาเป็นคนลักษณะยังไงเขาไม่ได้เข้ามาหวังผลประโยชน์อะไรจากตัวเราเลยณทุกวันนี้นะ
เปล่าครับผมอยู่ด้วยความรักไม่ได้มามามาหลอกมาอะไรครับ
ถ่ายพรีเวดดิ้งหรือยังคะ
ถ่ายแล้วค่ะเออสินสอดก็แสนกว่าแล้วก็ทองห้าบาทตามกำลังของเขาเนาะแล้วจะอยู่ด้วยกันไปจนเฒ่าจนแก่ไหมเออตามคำมั่นสัญญาสิ
เออ
เจ้าหลวงเป็นไงบ้างคะวันนี้ต้องมาดูแลแบบว่าพระมหาเทวีเจ้าภรรยาสุดที่รักของเรา
ก็มาคอยให้กำลังใจครับผมครับ
อืมอ่าไหนดองหอมแบบโชว์หน่อยได้ไหมให้กำลังจงกำลังใจ
ก่อนหน้านี้
อ๋อ
เอออ่ะยังไงเลยให้กำลังใจก่อนเลยแม่ก่อนเข้าห้องผ่าตัดนะโชว์ต่อหน้าสื่อเลยแม่เออนะ
เออ อ่ะ โอ้ยมีแมสกั้นอยู่
<laughs>
ก็ยินดีด้วยครับเพราะว่า ของเขาชอบอะครับเราก็ห้ามเขาไม่ได้
ส่วนตัวถ้าเขาสวยขึ้นเราชอบใช่ไหม
อืม
ครับผม
อืมไม่ห่วงใช่ไหมถ้าจะสวยไปมากกว่านี้
ไม่ไม่ห่วงครับผม
กลัวคนอื่นเขามาจีบไหมล่ะเออ
อะไร เออ
ไม่กลัวครับเพราะว่าเป็นการทำงานของเขาครับ
เออค่ะคบกันมานานแค่ไหนแล้วคะ
ครับ ครับ ประมาณ ปีกว่าๆ
ปีกว่าๆเรารักแม่หญิงลีที่ตรงไหนบ้างคะ
ครับผม ผมรักใน ในตัวของเขาครับ
อืม
ทำไมถึงเลือกแต่งกับแม่หญิงลี
แม่หญิงลีแกให้ความ ให้ความจริงใจแล้วก็ ให้อะไรทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมไม่ ที่ผู้หญิงคนอื่นไม่เคยมีให้ผมครับ
ก่อนหน้านี้มันมีกระแสข่าวว่าแบบ ฝั่งฝั่งเราเนี่ยจะแบบให้แม่หญิงลีเปย์แก้ข่าวนี้นิดนึงมันเป็นยังไง
อืม
การที่เราอยู่ด้วยกันแบบเนี้ยแบบ
เราอยู่ด้วยความรัก
คนมองว่าแบบว่า เรามาเกาะแม่หญิงลีอะไรอย่างเงี้ย
เปล่าครับผมอยู่ด้วยความรักไม่ได้มามามาหลอกมาอะไรครับผมครับ
อืม
อือฮึ จริงๆดราม่าที่ถาโถมเข้ามามันทำให้เรานอยบ้างไหมคะว่าแบบเออเรามาเกาะแม่หญิงลีนะอะไรอย่างเงี้ย
ผมไม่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 แคร์ครับเพราะว่าผมผมอยู่กับเขาผมไม่ได้อยู่กับคนที่พูดมาครับผม
อืมอือฮึคือ
แต่อยู่ด้วยกันก็รู้
ครับ
อือฮึ อย่างแม่หญิงลีคือดูออกเลยใช่ไหมคะว่าเขาอยู่กับเราด้วยความรักจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะก็คือระยะเวลาที่คบหาที่คบหากับเขามาเราก็รู้จักนิสัยใจคอเขาดีว่าเขาเป็นคนลักษณะยังไงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาไม่ได้เข้ามาหวังผลประโยชน์อะไรจากตัวเราเลยณทุกวันนี้นะ ขนาดการกินการจ่ายในแต่ละวันเขายังที่ว่า อดออมรู้จักประหยัดรู้จักมัธยัสถ์รู้จักที่ว่า คืออะไรก็ได้อะที่ว่ามันเป็นการช่วยประหยัดช่วยผ่อนในเรื่องค่าใช้จ่ายอะเออแล้วก็เราก็รู้สึกว่าเออคนนี้คือใช่
ค่ะ
ก็คือมาช่วย save เรามาช่วย support เรามาช่วยดูแลเกี่ยวกับเรื่องการกินการเป็นอยู่ของเราในทางที่ว่าใช้จ่ายน้อยลงแต่ว่าเราก็กินกันตามปกติก็คือ กินอาหารครบห้าหมู่นี่แหละแต่ว่า อะไรที่มันไม่จำเป็นก็คือเขาก็จะบอกตลอดว่ามันไม่จำเป็นนะอย่าไปซื้ออย่าไปฟุ่มเฟือยนะเราเก็บเอาไว้เพื่อว่าวันข้างหน้าเราจะได้สร้างฐานะที่ดีขึ้นมาค่ะ
อย่างสิ่งที่เราเห็นแบบตั้งแต่คบกันอ่ะเขาตัวเขาเปลี่ยนไปในทางที่ดียังไงบ้าง
ก็คือลักษณะนิสัยอ่ะเด่นเลยก็คือลักษณะนิสัยเขาเป็นคนที่ว่าเออคอยเตือนเราอ่ะคอย support เราก็คือเรื่องเกี่ยวกับการทำงานของเราเขาจะพาไปถ่ายงานแล้วก็ พาไป ทำในสิ่งที่ว่าเออดูแลในสิ่งที่ว่าเราต้องการให้มาดูแลอย่างเช่นไม่มีคนพาไปถ่ายงานอะไรแบบนี้ไม่มีคนขับรถให้อ่ะเขาก็พาไปเขาก็ ชำนาญเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้อ่ะกลับบ้านไปหาคุณแม่อ่ะลงใต้ไปเขาก็เป็นคนที่ว่าพาไปแล้วก็พาไปไหว้คุณแม่พาไปรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ซึ่งมันเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีที่ว่าเยาวรุ่นอย่างเราเราเนี่ยก็คือควรยึดเอาเป็นแบบอย่างนะเกี่ยวกับการดูแลพ่อแม่เนี่ยจริงๆเลย
ค่ะ
เขาเข้ามาตอนที่แม่ดังหรือยังคะ
ยัง
อืม
การคบกันกับคนนี้ยังไม่มีกระแสดังมาจนถึงทุกวันนี้เราคบกันมาโดยผ่าน Facebook นะเราก็คุยกันมาก่อนเขาไม่ได้หวังที่ว่าจะมาเกาะกระแสเรา
อืม
จะมาหวังทรัพย์สินเงินทองเราแต่เราได้คุยกันแล้วแต่ว่ามันเนื่องจากว่าเมื่อก่อนเขาเป็นทหารเราก็ไม่ได้อยู่ใกล้ชิดกันเขาก็อยู่ทำงานของเขาไปเราก็อยู่ทางนี้ทำงานของเราไปเราก็อยู่ใต้ก็รีวิวสินค้าเขาก็อยู่ในค่ายทหารอ่ะเป็นทหารพรานแต่ว่าก็คือมีการคุยกันทางแชทว่าเออสบายดีอยู่ไหมอ่ะคุณทำอะไรอยู่อะไรแบบนี้
อืม
แล้วผลสุดท้ายนะคะก็คือพอเรามีกระแสโด่งดังเรามั่นใจแล้วคนนี้ take care เรามาตลอด
อืม
เราก็เลยตัดสินใจตกลงปรงใจ พาเขามาอยู่ที่นี่เลย
ค่ะแล้วคนรอบข้างแม่ว่ายังไงบ้างพี่ทิพย์พี่ปอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้มีการช่วยสแกนไหมคนนี้ก่อนจะแต่งงาน
คน คน คนคน คนนี้อ่ะก็คือทั้งทิปทั้งทั้งผู้จัดการก็คือน้องปอยเนี่ยก็ช่วยสแกนช่วย support ว่าเออช่วยดูว่าเออมันจริงใจไหมมันใช่ไหมมันอะไรยังไงตกลงทุกคนก็ยอมรับเราก็เปิดตัวเลยค่ะว่าคนนี้คือ number one ของเรา
งานแต่งเตรียมไปถึงไหนแล้วแม่ตอนนี้
ตอนนี้ก็ไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คือการ์ดเชิญอะไรก็ออกแล้วของชำร่วยก็มาแล้วแล้วก็เตรียมงานทางบ้านก็คุณแม่ก็วันนี้นะคะฝ่ายเจ้าบ่าวนะเขาก็ไปตกลงกับฝ่ายเราว่าเออจะทำกันยังไงจะจัดการยังไงตามมาตรฐาน
เออ
ของกระทรวงสาธารณสุขก็คือเรื่องโควิดอะไรก็ปรึกไปปรึกษากันในวันนี้ค่ะ
แต่จัดได้แน่นอนนะแม่นะ
จัดได้แน่นอนค่ะ
ถ่ายพรีเวดดิ้งหรือยังคะ
ถ่ายแล้วค่ะเออ
เฮ้ ย คือถ่ายที่ไหนยังไงเป็น
ถ่ายที่ไหนถ่ายที่กรุงเทพนี่แหละแต่แต่ว่าออกไปนอกชานเมืองแม่ก็ไม่ไม่ไม่สันทัดนะว่าตรงนั้นเขาเรียกอะไร
อืม นึกว่าจะไปถ่ายที่ค่ายทหารแบบพบรงพบ้รักอะไรอย่าง
อืม โอ ย
เออ
เงี้
อาสินสอดละ
ย
อืม
แม่
สินสอดก็ นะคะอยู่ที่แสนกว่านะคะแล้วก็ทองห้าบาทก็ตามตามกำลังของเขาเนาะเออมีแค่ไหนก็คือเอาแค่นั้นเนาะจะได้ไม่เป็นการที่ว่าสร้างหนี้สร้างสินอ่าเพราะฉะนั้นเราอยู่ใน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 ความพอเพียงของเราเนี่ยเป็นบรรเป็นบรรทัดฐานที่ดีอยู่แล้วค่ะลูก
แล้ววางแผน
แต่ว่างบอืมงบในการจัดงานนี่ประมาณเท่าไหร่คะที่วางไว้
ก็ประมาณสองแสน
อื
อืม
ม
อืม
แล้ววางแผนยังไงคะต่อแบบว่าเราจัดงานแต่งงานเสร็จแล้วใช้ชีวิตครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะวางแผนในอนาคตยังไงคะแม่
ก็คือวางแผนยังไงก็คือเขาจะต้องมาดูแลเราไม่ว่า
ก็คือไปอยู่ในบ้านเลย
ใช่ ก็คือย้ายไปอยู่สำเนาเดียวกันย้ายไปเป็นคนในครอบครัวใช่แล้วก็เขาก็ต้องเดินทางพาเรามาทำงานถ่ายงานแล้วก็ที่รับงานไว้ก็คือต้องทำงานกันไปด้วยกันตลอดน่ะเออ
อ๋อย้ายทะเบียนบ้าน
อือหือแล้วพี่ทิพย์ล่ะจะยังอยู่เคียงข้างเราเหมือนเดิมไหม้
โอ ยเจ้าทิพย์ก็เหมือนกันเราไม่ได้สลัดทิ้งไปไหนก็คือยังอยู่
ค่ะ
อืม
เคียงข้างกันผู้จัดการก็คือยังเหมือนเดิมเราไม่ได้แตกหักอะไรออกไป
อือหือ
แล้วหวั่นไหมแม่เรื่องมือที่สามเพราะว่าพี่ทิพย์เองก็ใกล้ซีดเดี๋ยวแบบว่าเจ้าหลงเจ้าหลวงเผื่อมีใจแม่
อืม โอ้ยมันไม่ถึงขนาดนั้นหรอกลูกเออชีวิตคู่นะคะชีวิตคู่
เออ
คู่ของใครใครก็รักใครก็ห่วงแต่ว่าทุกโอกาสมันก็มาแล้วแต่ว่าคนจะไฟฟ้ามันหรือไม่เพราะฉะนั้นอีทิปมันก็มีสเปคของมันแม่ก็มีสเปคของแม่
เอ
เราก็ไม่เคยแตกหักกันเรื่องนี้นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราก็ทำงานร่วมกันกันอย่างมีความสุขค่ะ
อ
happy ไม่ได้มีข้อหม่นหมองอะไรเลย
แม่คาดหวังกับชีวิตคู่ยังไงเพราะแบบหลายคู่แบบอ่ะสาวประเภทสองอย่างเราแบบชีวิตคู่ไม่ประสบความสำเร็จอย่างเงี้ย
ไอ้ตรงนี้เป็นเรื่องของอนาคตถามว่ากลัวไหมก็กลัวแต่ว่านะเราทำวันนี้ดีที่สุดนะคะวันข้างหน้าก็เหมือนกันเราจะต้องทำให้วันนี้แต่ถ้าวันหนึ่งวันใดเขาไม่เห็นค่าของเราในสิ่งที่เราทำให้
กลัวไหม
เราก็พร้อมที่จะวาง
คำมั่นสัญญาผมว่าอยู่ด้วยกัน จะไม่ไม่ทอดทิ้งกันไปไหนไปทำงานอะไรไปด้วยกันครับผม
แล้วจะอยู่ด้วยกันไปจนเฒ่าจนแก่ไหมเออตามคำมั่นสัญญาสิ
เออ อ่ะพูดต่อหน้าสื่อไป
นะ
เออพูด
ครับ
เลย
ต่อหน้าสิสิ
ผมจะอยู่กันจนเฒ่าคนแก่ครับ
เอ
เออ
ไม่ทิ้งนะไม่ทิ้งแม่ของ
อ
ไม่ทิ้งครับผมไม่ทิ้ง
เรานะ
ค่ะ
ครับ
เออ
โอเค
อ่ะโอเคค่ะ ขอบแม่นะคะ